ก็หัวเรือใหญ่คือเจยนี่ก็ให้ มันบ่มาให้เตือนหมู่
สามหนึ่งเก้าเจ็ด
เออ ให้เตือนหมู่ ให้พากันมาเออให้พากันมาคู่มือคู่ คู่ปีให้มาคู่ปี มาลักษณะแบบนี้
รับรองว่าจัดสุปีครับ
เออจัดทุกปีก็มาทุกปีบานนี้มีบ่นอนมีบ่นอนบ่ต้องนอนน้ำเตียงน้ำเถียงน้ำหยังไปบานนี้ เอา มันเดียวเพลงยังไง
หยุดก่อน ให้พ่อเว้าจบก่อน
เอากันสิบอกจบก็บอกต่อไปบานนี้ ให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนให้เอื้อยให้น้องนะ ให้มีแต่ความสุขในวันปีใหม่นะฮะไปทำงานให้เจริญในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง นะให้มีเงินมีคำมีเงินมีทองทุกผู้ทุกคน และก็ได้มาทุกปีทุกปี เอา
เอาเอาเอาน้ำมามาหดลูกแม่
ไหวบ่แม่
บอก
คืนบุญ